เป็นใคร แต่ดูท่าทางคุณคงจะ เคารพนับถือกันมากสิครับถึงไม่เชื่อเขามากกว่าผมอะ
ไม่ใช่ค่ะ ตาลเล่าให้ฟังก็ได้อ่ะคือตาลก็ไม่ได้จากเขานะคะ อยู่ดีๆเขาก็มาหาตาลอ่ะ เออ นี่ค่ะนามบัตรของเขา คือ เขาบอกว่า เขาชื่อเลิกดีอะค่ะกำลังสืบคดีของรัสาอยู่
ตาลเก็บเอาไว้เถอะครับเผื่อมีอะไรจะได้โทรเรียกใช้เขาแล้วมันก็สืบเรื่องผมไงฮะ
เดี๋ยวค่ะที
จำไม่ได้เหรอแค่นี้จำเสียงไม่ได้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเย็นนี้ไปอ่านคนให้หน่อยเดี๋ยว ไม่รู้ รู้แต่เพียงว่ามันชื่อเลิกดี อยู่สำนักงานนักสืบเลิกชำอะไรสักอย่างเนี่ย ไปหาดูเอาเองก็แล้วกัน เข้าใจป่ะ แล้วอัดมันเนี่ยนะอัดมันเสร็จแล้วบอกชื่อมันด้วยนะว่าจากนี้ทิก เออแค่นี้นะเว้ยทำงานให้สำเร็จนะเข้าใจยัง อ่ะ มองอะไรเหรอครับพี่ หรือว่าพี่ชื่อเลิกดี
ป่าครับ ผมชื่อแมนโสครับ อยู่แถววัดตึกครับ
เออนี่ที่คะ ตาลขอโทษค่ะตาลผิดเองอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับคือว่าผมมันมันก็คงจะไม่ดีอย่างที่คุณต้นตาลคิดนั่นแหละครับ
นิธิอย่าพูดอย่างนั้นสิคะ ต่อไปอ่ะตาลจะไม่สงสัยที่อีกแล้ว นามบัตรนั่นน่ะตาลก็ทิ้งไปแล้วด้วย
คุณต้นตาลไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้ฮะ
อืม ทีไม่โกรธตาลนะคะ
ทำไมผมจะต้องไปโกรธตาลด้วยล่ะครับ
อืม
ไม่เห็นมีอะไรน่าโกรธเลย
เออ จริงเหรอคะ ทำไมทีน่ารักอย่างนี้ล่ะ
ถ้างั้นเย็นนี้ไปดูหนังทานข้าวกันไหม นะ
ได้อยู่แล้วค่ะ
ความจริงเนี่ยนะผมก็อยากให้ ตาลเนี่ย โกรธผมเหมือนกัน โกรธบ่อยๆได้ยิ่งดี
ทำไมล่ะคะ
ผมจะได้มีความรู้สึกว่าตาลหึงผมบ่อยๆไงล่ะครับผมชอบฮะ
เข้าข้างตัวเองอะ
ไม่ได้เข้าข้างตัวเองสักหน่อย
กลับไปยังคะพี่หน่อย
กลับสิคะ
เอ๊ะแล้วนั่นเหมือนกำลังรอใครอยู่ โอทีก็ไม่เห็นจะได้เลย รอตาฉ่ำชื่นเหรอ
บ้า
แฟนตัวเองก็ออกจะล้อหล่อทำไมถึงไปสนคนหน้าตาอัปลักษณ์อย่างนั้นก็ไม่รู้นะพี่
แหมก็แค่แซวกันเล่นๆตลกตลกว่าแต่วันนี้ตาฉ่ำชื่นหายไปไหนเนาะ
จริงอะ
เฮ้ย ทำไมประตูมันฝืนงี้วะ <laughs> ไม่ได้ออกแรงดัน โอ้ย โอ้ นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรอะ อะไร โอ้ย ไม่เกี่ยว พันนี้ เรามีกุญแจกูกูกูหรือกุญแจผี กูกูกู โอ้โห โดนเท้า เต็มเต็ม เฮ้ย อะไรนะ สมิธสมิธแอนด์สมิธโอ้โหบาเกเนี่ย <laughs> ตัดได้ ฮะ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ นี่ก็นามบัตรเก หนังสือเกเกนั้นเลยอ่ะ อะไรกันวะโอ้ยคุณคมกิจอะไรอย่างเงี้ย
นี่
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าครับคุณคมกิจผมเปล่าเปล่าไม่ได้ทำอะไรครับเดี๋ยวผมเก็บให้ครับ
นี่ คุณมาทำอะไรที่โต๊ะผมเนี่ย
เปล่าเปล่าจริงๆครับคือคือผมไม่ได้มาทำอะไรผมผมผมอยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้ครับคุณคมกิจครับ เหมือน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 กับที่ที่เอ่อเอ่อ กวีเอกเขาว่าไว้ครับว่าถ้าเรารู้จักใครต้องรู้จักให้ถึงโต๊ะทำงานครับ
ว้าย จากพลาโต้ด้วยเหรอ
โอ้โห รู้จักครับรู้จักมากกว่านั้นอีกครับ เออคือเรารู้จักไปถึงว่า ถ้าถ้าเป็นความรักของหญิงกับชายจะเปรียบเหมือนความรักชั้นต่ำ แต่ถ้าเป็นความรักระหว่าง ชายกับชายแล้วก็จะเป็นความรักของยอดชายครับคุณคมกิจ
ว้าย
ฮะ
เขาพูดงั้นจริงเหรอจ๊ะ
พูดจริงๆครับ
ฮะ แล้ว เชื่อที่เขาพูดหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้โหจะปฏิเสธความจริงอย่างนั้นได้ยังไงล่ะครับคุณคมกิจผมต้องเชื่อครับ
อืม ไม่น่าเชื่อเลยนะ
ครับ
ว่า Messenger เนี่ยจะรู้จัก พลาโต้เลย
โอ้โห ไม่ได้รู้จักอย่างเดียวหรอกครับคือมีคนเล่าให้ผมฟังนะครับคุณคมจิตครับ
เหรอ
ครับ
ผมก็มีอะไรจะเล่าให้คุณฟังเหมือนกัน ว่างฟังเออว่างฟังแล้ว
ถ้าว่างฟังนะพอได้แต่ถ้าว่างฟันแล้วไม่ไหวนะครับ
ผมรู้จักที่ดีเยอะเลยนะ
ผมมีธุระต้องไปวันหลังเราค่อยคุยกันใหม่ดีกว่านะครับคุณคมกิตครับ
นี่ ธุระสำคัญเหรอ
สำสำคัญเหมือนกันล่ะครับ วันนี้ไม่ได้เป็นวันหลังได้ไหมครับคุณคมกิต
เออก็ได้ แล้วจะไปไหนล่ะไปส่งไหม
โอ้โห จะไปไหนคุณคมกิตจะไปส่งนะครับ
จ้า
ถ้างั้นผมขอไปเองดีกว่าครับผมผมจะรอรับโทรศัพท์ของเพื่อนด้วยนะครับ
อย่างนี้รู้แล้วว่าต้องการอะไร
ครับขอเดียวครับ
นี่ไง
ครับ
สุดอู้อู้สุดสุดยอดนายแบบ
นี่แหละครับหนังสือที่ผมอยากได้มากเลยครับคุณคมกิตฮะเพราะว่าผมเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะได้หนังสือนี้มามากแล้วแต่ว่าหาซื้อไม่ได้เลยฮะ
เล่มโปรด
สุดยอดนายแบบ top model ขอบคุณมากครับคุณคมกิตครับ วันหลังเจอกันใหม่นะครับสุดยอดนายแบบ
ไปจริงเหรอจ๊ะ
ไปแล้วครับไม่ไหวครับ
จิ้นแน่นอนเลยเนี่ย
เฮ้ย
โอ๊ยอะไรวะเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ร้องเลยมึง ดูสิมีใครมาช่วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอแล้วมึงจำไว้นะ อย่ามาเสือกเรื่องของลูกพี่กูอีก ไปเว้ย
โอ้โหอ่วม
เลิก นี่คุณไปโดนอะไรมาหน้าถึงได้เป็นแบบเนี้ย
โดนตืบไปดิ
ฮะ ใครอะใครเป็นคนทำคุณอะ
ก็ลูกน้องแฟนเก่าคุณเนี่ย
นิธิเหรอ เป็นไงมั่งอะเจ็บมากหรือเปล่า
ก็เจ็บไปดีแต่ละตัวควายๆทั้งนั้น
สาเสียใจด้วย
ไม่เป็นไรหรอกผมชินแล้วล่ะทำใจไว้แล้ว ทำอาชีพแบบนี้มันก็ต้องโดนแบบนี้นี่มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกหรอก
เธออยู่ไหน แม้ในโลกที่ไร้
นี่คุณจะถ่ายรูปกระเป๋าไปทำอะไรอ่ะ
ก็กะว่าจะไปลงโฆษณาไงแปะไว้ตามที่ต่างๆเอาไว้ใครไม่เห็นก็จะได้ประกาศว่าเราจะซื้อกระเป๋าใบนี้คืนแล้วน้องเนี่ย ผมก็กะว่าพรุ่งนี้จะไปติดตามร้านหนังสือที่คุณติดกระเป๋าผิดมาเผื่อจะได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมสแกนนั่น อ่ะแล้วนี่ก็คือรูปที่คุณถ่ายผมมันไปล้างมาแล้ว นี่ดูรูปนี้
เฮ้ย พ่อเขาแอบถ่ายไว้อะสาเพิ่งมารู้ทีหลังอะ
แต่ผมไม่เห็นจะมีรูปพวกนักธุรกิจนักการเมืองอะไรเลยนี่
แปลว่าพวกนั้นน่ะก็โวยวายไปเองอะสิ
ที่สำคัญก็คือเขาคงคิดว่าคุณถ่ายรูปเขาติดอะไร ใช่ไหม อืม เฮ้ย
หอมกูทำไม
เออเฮ้ยเมื่อกี้แกไปโดนอะไรมาแม่แกไปโดนขี้หมา
เปล่าหรอก ฉันโดนไอ้คมกิจแต่มันจูบแก้มฉัน
ฮะ
ปากมันนี่นะประกบหน้าฉันอย่างนี้
เฮ้ย
นี่
อุ้ยอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยเพื่อนแล้วมันก็ดูดดังจวบจวบแก้มฉันนี่ตอบเลยทั้งๆที่ไม่มีใครถามนะแต่แก้มฉันนี่ตอบติดปากมาเลย
อุ้ย แต่ว่ามันเป็นเกย์เหรอวะ
ชัวร์ รับรองได้เลยเพราะฉันไปเปิดแกะของมันเนี่ยที่ทำงานเนี่ยมีแต่หนังสือโน้ตเกย์นั่นเลยว่ะ
อืม เฮ้ย และแกเจอไอ้ผู้ชายคนที่รักษาบอกว่าอยู่ไอ้คมคมกริบนี่มันไหม
ไอ้ผู้ชายลักษณะอย่างที่ว่าไม่เห็นมีเลยเข้ามายุ่งเกี่ยวแม้แต่คนเดียวเลยนะเว้ย ไม่มีว่ะ เออ ว่าแต่ว่าทางนี้เป็นไงบ้างอะ
ก็ยังไม่มีอะไรว่ะ
แล้ว แล้วคุณรักษาเขาว่าไงอะ
อ้าวหลับไปแล้ว ถ้างั้นก็กลับบ้านก่อนแล้วกันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมไม่ปลุกเขาเดี๋ยวยุงกัด
ไม่เป็นไรหรอกปล่อยไว้ที่แหละเป็นผีมันไม่กัดอยู่แล้วกัดไปก็ไม่ได้เลือดไปเรากลับดีกว่า
เออ ไม่ได้เรื่องนะแต่ฉันนี่ได้เรื่องเลยมันจูบฉันเว้ยเฮ้ย
ก็มันเป็นเกย์อ่ะโอ้โหเกย์อยู่แล้วจูบกัน
ฉันละ
ปองปองเอ้ยอยู่ไหน อยู่นี่ป้
โอ๊ยแหมอยู่นี่เองปล่อยหาตั้งนาน
แหมเกินไปป้า บ้านเราก็มีอยู่แค่เนี้ยกู้อย่างกับเป็นวัง
อ๋อก็มันตาไม่ดีเว้ยมันแก่แล้ว
แหมที่โคนต้นไม้อ่ะแป๊บเดียวเห็นเลขเด็ดเลย ป๋องไปยืนดูอย่างที่ป้าว่านะวันๆน่ะยังไม่เห็นเลขสักตัว
ปากจัดนะนะปากบอยนะนะ พูดเนี่ยเถียงคำไม่ตกฟากชอบนั่นแหละเถียงผู้ใหญ่เนี่ยฮะ
ก็มันจริงนี่นา
เออ พูดจริงเลยทำอะไรอยู่
การบ้านป้า
ไม่ต้องทำเลิกทำก่อนไปแทงหวยให้ก่อนไป
อีกแล้วเหรอป้า
อ่ะ ก็ใช่สิว่างวดเนี้ยเลขเด็ดพ่อเองให้ป้ามานะ
ให้ตอนไหนอะ
ก็มาตอนกลางวันไงเราที่เพื่อนพ่อเองเข้ามาอะไรชื่อ แมมจ๋าอะไรนั่นน่ะมาเขียนให้บนโต๊ะอ่ะโอ้ยชัดจังกับอะไรดีแจ๋วแจ๋วเลยไม่ต้องไปไปตีอะไรอีก
เฮ้ยป้า เขาเขียนเลขอะไรเรื่อยเปื่อยเปล่าแหมเลขนะว่าไปอย่างก็เป็นได้สารพัดเลขเหมือนกันนะป้า
ป๋อง อย่างเองอะมันจะไปรู้อะไร ฮะ เอาไปซื้อให้หน่อยวะนะ
อืม
ป้าขี้เกียจเดินนะ
ก็ได้ เท่าไหร่เอาเลขอะไรบอกมาป๋องจะได้กลับทำกันบ้าน
นี่ เจ็ดสองหก ซื้อไอ้ฉุยนะสองพันนะ นี่แล้วก็ใบนี้ของตาย้อยสองพันนี่เจ๊ก้อยสองพันแล้วนี่ไอ้โจอีกสองพันเฉลี่ยกันไปซื้อเวลาถูกจะได้อุ่นใจจะได้ไม่ถูกเบี้ยว
โอ้ป้า ตั้งเยอะ โหถ้าเกิดไม่ถูกจะว่าไงเนี่ย
วะ จะไม่ถูกได้ยังไงพ่อเองน้องข้านะเขาเป็นคนบอกเขาจะโกหกเราไปทำไมอ้าวนี่เอาเงินไปแล้วถือว่าดีๆระวังคนจะวิ่งราวนะ
อืม
ไป
พันเดียวเยอะแล้วป้าบอกว่าอย่าดีกว่า
ที่มันก็น้อยแล้วนะไอ้ป๋องรีบๆไปซะ เดี๋ยวจะได้สบายกันทั้งคู่
อืม แต่ถ้าไม่ถูกนะ อย่ามาค่าขนมนะ ปองเตือนเราด้วย
อืม อวยพรเหลือเกินนะไอ้ลูกหมา กระต่อย ขอบใจมากเลยนะเว้ยไอ้น้องแสนดีของพี่
อืมมักกะโรนี พ่อนะพ่อกินของเราหมด วันนี้ต้องชนะ แม่ยังมาเยอะอยู่ เออไวน์แดง ดีละ อ่าสวัสดีครับ
ดีครับ
นายเพิ่งกลับมาลูก
ครับผม
อืม แล้วนี่หน้าไปโดนอะไรมา
ผมโดนที่โกต่อยฮะแต่ก็ไม่เป็นไรมาก
เลยเออดีชกมวยเสร็จแล้วมาช่วย